สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ManagerGame Review รายการที่นำพาทุกๆท่านไปรู้จักกับ Game online ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ และในวันนี้ผมเองได้สั่งจะมา Review เกม Path of Exile ซึ่งเป็นเกม MMORPG เกมแรกนะครับของค่าย Garena นะครับ ก็ ระบบเกมเนี่ยถ้าเราดูผิวเผินจาก พวกคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ จะรู้สึกว่ามันคล้ายกับเกม Diablo 2 นะครับ แต่ว่ากราฟิกเนี่ยจะแบบพัฒนามามากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเกม Path of Exile เนี่ย คือนอกจากจะดูคล้าย Diablo แล้วเนี่ยมันจะมีระบบอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ เริ่มต้นสร้างตัวละครนะครับ ก็จะให้เลือกลีกก่อนนะครับ คือลีกตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับระดับความยากในเกมคอนโซลนะครับ อย่างเช่น Standard เนี่ยก็จะเป็น โหมด Normal นะครับ Hardcore นี่ก็จะเป็นโหมด Hard นะครับ แล้วก็ Warband กับ Tempest เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลีกพิเศษนะครับ ซึ่งจะมีอีเวนต์หรือ monster ตัวพิเศษที่จะไม่สามารถพบเจอได้ในลีกปกตินะครับ ก็อาจจะยากกว่าพวกลีกธรรมดานี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัวละครตายในพวกลีกพิเศษพวกนี้เนี่ยตัวละครจะถูกส่งกลับมาเล่นลีกธรรมดานะครับลีก Standard คราวนี้เดี๋ยวผมจะเลือก Tempest นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการเลือกตัวละครนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 6 อาชีพ 6 ตัวละคร ซึ่งไม่สามารถปรับแต่งรูปร่างหน้าตาใดๆได้นะครับ ก็จะมาเป็น บล็อกเดียวกันหมด ก็ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจะเลือก อาชีพวิสนะ ครับ
They were right to fear me. If only they had listened to their cowardice. Had they not taken my home.
โอเค เริ่มต้นมาเราจะมาเกยชายหาดนะครับ คือเราเนี่ยจะเป็นนักโทษนะครับ เป็นนักโทษที่ถูกเนรเทศออกจากประเทศบ้านเกิดนะครับ ก็จะถูก
The very sand shivers beneath us.
โยนทิ้งลงมากลางทะเลในพายุข้างนะครับ
There's power here beyond
แล้วก็ รอดตายมาเกยฝั่งนะครับ ซึ่งที่นี่ก็คือ เมืองเขาเรียกว่าเป็นดินแดนเล็กลาสนะครับ ซึ่งเป็นดินแดนที่มีแต่พวก monster หรืออสุรกายเต็มไปหมดนะครับ
Bastards dumped near two dozen of us off that ship.
นะฮะคือถูกโยนทิ้ง
No,
ลงจากเรือนะครับ
me were all that survived the swim. <laughs> Never was much difference between exile and the death sentence.
แล้วก็กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับ
The dead will soon rise for me, not against me.
อันนี้เรามันก็จะได้อาวุธอันแรกมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skill นะครับ อันนี้จะเป็น มันจะเป็น skill gem นะครับ คือระบบ skill ของเกมนี้เนี่ยคือจะขึ้นอยู่กับ skill gem อันนี้นะครับ ซึ่ง เราต้องเอามาติดตั้งลงในอาวุธนะครับ ก็จะสามารถใช้ skill นั้นๆได้ นี่นะฮะ คืออาวุธนี้ก็จะต้องมี socket ให้ใส่ skill gem ด้วยนะครับ ถึงจะใส่ลงไปแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ ต้องใส่ให้ตรงสีนะครับ ก็อย่างนี้ใส่ลงไปแล้วมันจะเป็น skill Fireball นะครับ ระบบการเล่นนี่ก็จะ เป็น MMORPG แบบไม่ล็อกเป้านะครับ ก็คล้ายๆกับ Diablo นะครับ ก็คือเอาเมาส์ กดเมาส์ค้างนะครับ ลากไปตามทิศทางต่างๆ ก็จะตัวละครก็จะวิ่งไปตามทิศทางนั้น แล้วพอเจอ monster เรา ก็อันนี้มันก็จะโจมตีให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถถอยลาก ออกมาห่างๆ เพื่อที่จะแบบ มายิงไกลๆ หรือว่าลากมาเยอะๆ แล้วก็แบบตีทีเดียวหลายๆตัวก็ได้นะครับ
And I thought I'd be a dead woman by now.
Level up นะครับ ขอฆ่าตรงนี้ก่อน อันนี้เวลา item drop เนี่ยมันจะดูยากนิดหนึ่ง มันจะดูกลืนไปกับพื้นฉากเลย มันเลยแบบบางทีถ้า item drop บางทีเราก็แบบถ้าเราไม่เอาเมาส์ไปชี้เราก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้ level up นะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้จะเป็น skill tree นะครับ ผมถอยออกมาให้ดูว่าอันนี้ skill tree นี้มีขนาดกว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับ คือพอเรา level up เนี่ยเราก็จะได้แต้มมาสำหรับอัปเกรด skill tree ตรงนี้ก็จะเป็น skill แบบต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกอัพได้ อิสระนะครับ เราจะอัพไปตามทางนี้แล้วก็ วนไปสาย Dex สาย Strength หรือว่าอาจจะอัพมาแล้วเน้นสายเวทอย่างเดียวก็อันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับ อันนี้เราก็จะมาถึงเมืองแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยังไม่ถึง จะถึงยัง โอ้เจอบอส เจอบอส ต้องฆ่าบอสก่อน เติม mana หน่อย ถึงแล้ว ถึงเมืองแล้ว รอดตาย นี้ในเมืองนะครับ เราก็จะเจอกับ NPC แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ
I saw what you did to him. Lioneyes watch isn't much, but it's ours. We can use
อันนี้ก็จะมีให้ซื้อขายไอเทม แล้วก็มีให้รับ quest นะครับ เกมนี้เนี่ยจะไม่มีระบบค่าเงินนะครับ คือ การซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมเนี่ยจะเป็นไอเทมเป็นพวกเศษ fragment หรือ shard แบบนี้นะครับ ก็มันจะกลายเป็นไอเทมอยู่ในช่องเก็บของของเราเหมือนกันนะครับ ก็เราก็ต้องมาคอยจัดการ คอยจัดเรียงให้มันพอดีนะครับ อันนี้จากที่เราเลือก League Tempest นะครับ มันก็จะมี การโจมตีมีเอฟเฟกต์มีอีเวนต์อะไรไม่รู้โผล่มาแบบทำให้เรา เล่นได้ยากขึ้นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวต้องจะใช้ skill ซอมบี้เดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ปลุกซอมบี้ขึ้นมา อันนี้เนี่ย skill การ up level skill นะครับ คือให้เราใช้โจมตีใส่ monster เยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ level up เองนะครับ ปลุกขึ้นมาปลุกขึ้นมา มาช่วยกัน มาช่วยกัน skill เรียกพวก พวกเยอะไม่กลัว พวกเยอะ พวกเยอะไม่กลัว <laughs> อะไรก็อยู่3ตัวนี่หว่า ไม่เป็นไร เราพวกเยอะเราไม่กลัว ตามมา ตามมา ต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อ
I need more mana.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย อ้าว ตายเลย อะไรเนี่ย โอ้ มีพวก monster โผล่มา เรียบร้อยเลย โดนส่งกลับมาลีกธรรมดาเลย คือตอนนี้ถูกส่งมาอยู่ลีกธรรมดาแล้วนะครับ มันก็ จะไม่มีไอ เอฟเฟกต์น้ำแข็งเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ละ คือง่ายกว่าเดิมนะครับ ถือว่าเมื่อกี้พลาดแล้ว เดี๋ยวใจเย็น
To learn is to live.
ปลุกขึ้นมาปลุกขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิด ใคร
I need more mana.
แบบสับสนเส้นทางนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเรากดแท็บขึ้นมาให้แผนที่มันมาโชว์อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเรา บางทีแบบแผนที่ในตรงมุมขวาบนอาจจะเล็กไปนะครับ ก็เปิดอย่างนี้มาดูก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่า เราจะเดินไปทางไหนดีนะครับ คือบางทีเราก็ไม่ต้องไปฆ่า monster ทั้งหมดก็ได้นะครับ บางทีเราวิ่งไปหา แบบจุดหมายของเราเลยก็ได้ เราจะต้องไปอีกแผนที่หนึ่งแล้วก็วิ่งไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ แต่ถ้าอยากแบบเก็บ item แล้วก็ฆ่ามันให้หมด แต่ว่า ถ้าลากมาเยอะๆทีบางทีก็สู้ไม่ไหวก็ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับ คือแผนที่เนี่ยถ้าเราไปตามเส้นทางตาม quest ก็จะไปตามทำ quest ในเรื่องหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางแยกไปทำ quest เสริม คือเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้เราลองมาทำดูแล้วกันนะครับ เวลาที่เราเข้าออกในแผนที่แต่ละครั้งเนี่ย พอเวลาผ่านไปเนี่ย บางทีแผนที่มันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนตำแหน่ง monster เปลี่ยนตำแหน่งของ item ไปนะครับ ก็มันทำให้แบบเหมือนกับเราได้เล่นฉากใหม่เรื่อยๆนะครับ ปลุกพวกขึ้นมา อันนี้มันให้เรามาหาหีบยานะครับ ว่าแต่มันอยู่ไหนเนี่ย เราตรงไปหาหีบยาเลยแล้วกัน เราไม่เสียเวลาสู้แล้ว อุ้ย อุ้ย แช่แข็งได้ด้วย โอ้โห ซอมบี้ช่วยจัดการ ช่วยล่อมันหน่อย เฮ้ย อย่าเพิ่งตาย อือหือ อุ้ย จะ โอ้ย อุ้ย ขวดยาหมดแล้ว โอ้ย ตาย โอ้ย เอาตายแล้ว
Too much clutter.
นี่ขวดยาเจอแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอใส่ของแบบทำให้ของมันน้อยๆหน่อย เดี๋ยวนะ ของเยอะสับสน ขวดยามันขนาดใหญ่ขนาดไหนเนี่ย อันนี้ทิ้งไปเลย
Too much clutter.
เก็บของไว้ได้แล้ว ช่วยไม่ได้ครับ เปิดวาร์ปครับ ขอสรุปนะครับ ถึงแม้ว่าเกม Path of Exile เนี่ย เหมือนกับจะลอกเอาระบบ เด่นๆของเกมอื่นๆนะครับ มารวมกัน แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ได้นำเอาระบบพวกนั้นเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดนะครับ ทำให้มันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยให้อิสระในการพัฒนาตัวละครในแบบที่ เราต้องการนะครับ ก็ ถือเป็นความท้าทายแบบที่ hardcore gamer ต้องการนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ ชอบเล่นเกมแนว hardcore แบบโหดๆนะครับ ก็ แนะนำให้ลองดู Path of Exile นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ManagerGame Review นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ